เขาอยู่ในรั้วครับ
แป๊บนึงนะคะ อาจจะเข้าไปด้านในไม่ได้ อ่า
เดี๋ยวนะครับต้องอยู่ตรงในรั้วนะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เนี่ย อ่าไม่รู้ว่าจะไปมุมไหน เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า ไม่ใช่ไง อันนี้อาจจะเข้าใกล้น้องไม่ได้เดี๋ยวขอมุมแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปมุมไหนดีเอ่ย อ่า ขอโทษนะคะขอขอไปไลฟ์ ขอเราไปไลฟ์ตรงนั้นได้ อ่าเดี๋ยวขอไปไลฟ์ด้านนี้นิดนึงได้ไหมคะเขาเป็นเขาเป็นอ่าแอดมินทางบ้านทางบ้านแจม
ไม่ทราบเหมือนกันต้อง ที่ต้องถามทีมงานผมไม่รู้ ผมก็จะไม่กล้าปล่อยเขาไปเหมือนกัน
ขออนุญาตอ้อมไปนี่ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้พี่พื้นที่ข้างในเป็นของทีมงานเขา
พี่พี่ไปบอกพี่น้ำหน่อย
น้ำน้ำ
พี่น้ำพี่น้ำ พอดีทางกาด ทางกาดอ่า พี่ไปขอนิดนึงได้ไหม อ่า
เพราะพี่เข้าได้คนอื่นเขาเข้าได้
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยคะพี่น้ำเข้าไปได้ไหม เขาไม่ให้เข้า อ่า ขออนุญาตนะคะพอดี
ไป ฝั่งโน้นเลย
พอดีหาหามุมกล้องนิดนึง เพราะว่าอ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าดูตอนตอนรวมพลเอาละกัน
ไปให้ฝั่งโน้นเลยครับอ้อมไปฝั่งโน้น
ขอนิดนึงนะคะขอนิดนึงตอนนี้น้องนั่นอยู่ชัดไหมคะ ชัดไหม ชัดไหม
ใครจะให้ของเคลื่อนไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนะตรงภูไม่ได้แล้วนะ ใครจะให้ของไปฝั่งนู้นนะครับ ใครจะสวมแหวนไปฝั่งนู้นเลยนะอ้อมไปฝั่งนู้นอยู่ตรงภูไม่ให้แล้วไปอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ แจมเดินเลยไปแล้วแม่ไปรอตรงนู้นเลย
ไหน
มีห้านิ้วแม่
哎呀，我给你录上，
โอเคแม่ขอบคุณครับ
我给你录上。
โอเคขอบคุณครับ
แจม
ว่า
แจม
ไม่รู้
ทักทายทางบ้านหน่อยดิ
นี่นะ แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
แจมแจม
เป๋า
我怎么办呢？
พี่ชาย
我没空。เขาไม่ให้ค่ะ
ครับแม่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แจมทักทายทางบ้านหน่อย
เท่าไหร่แล้วเยอะบ้างเยอะบ้างวันนี้ตรงนี้
ไปให้ฝั่งโน้นเลยครับ
เยอะเลยนะ
上后边去，谁帮我录呀？
กระจาย นี่เป็นใครเอออ๋อ
พี่ออกทางนี้นะครับ
卖啥卖呀？他这么说。
ไม่อยาก
哎呀哎呀！
เวียดนาม
แจมแจม 好姐，来来接一下。
โอ้ยจ้ามาแล้ว
แจมมองรอดช่อง โอเค
ไปแล้วเปิดกระเป๋าเรียบร้อย
漂亮！เขาบอกอย่าถ่ายตรงนี้ไปถ่าย 哎，我的天！我的天！
น้องกลับไปแล้วพี่แจม
ขอบคุณน้องด้วยนะครับ
พี่ออกทางนี้เลยครับ
ไม่นะผม ครับ
嘿嘿，
บ๊ายบาย ได้ยินแม่ว่าไงนะ แม่ได้กลับแล้ว กลับมาใหม่ แม่ระวัง แม่ระวังเดี๋ยวดันอันนี้มาเดี๋ยวเราล้มกัน
แต่เพลงนี้ไม่เอา
อย่าดันอย่าดันแม่บอกเดี๋ยวออกให้
แม่ขอออก
แม่ไปแล้วเหรอ ได้ครับ ไม่กลับใช่ไหม ครับ
เดี๋ยว
ดีๆนะครับแม่ ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอเคผมไม่ไม่เที่ยว ไม่ได้ ได้ ทำไมหรอเขาบอกคุณไม่นานเลย เอ้า หวานเลย ขอบคุณครับ
แจมครับแจม
ครับครับยังครับ โอ้ไปซื้อมาเหรอครับ มาสั่งมา ใช่ทำไปเยอะมาก ใส่เป็นเกาะเหล็ก Thank you
แจม
ร้อน
แจม
ร้อน
แจม แจม
เพลงอะไรเปรียบเทียบกันไม่ได้ แจมเขานับอะเขารู้แล้วเดี๋ยวเขาไปแปะ
โอเค แจม
ได้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับ
แจมครับแจมครับ
พูดว่าไง พูดเลยเหรอนี่เอาแค่นี้เหรอ
อันอันนี้มือมาตา
ไม่เอา
ค่ะหันหน้าทางนี้ด้วยนะคะแม่
แจม อยู่ 哎呦哎呦，โอเค ขอถอ我肯定用过来。 โอเค แล้วแจมคอยว่าแบบ
คนดูเท่าไหร่อ่ะ หกร้อยทุกคนค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ดูไม่ได้ด้วย
เป็นไงคะได้จับลูกไหม จับลูกแล้วใช่ไหม เป็นไงจับลูกยัง
โจรโจร
ใจฝากไว้ให้พี่แจมได้ไหม
พี่เรามา หายไปไหนมา หายไปกี่งานเอง ครับ แม่ระวังรถ
我有没有
แม่ทำกำไรก่อน
哎呀，这么大一个，哇！
ไซส์อ่ะไซส์ ไม่ได้อ่ะใส่ไม่ได้อ่ะ อะไร ครับ
哎呀，哎呀！
ทำไม
哈哈哈！我在配音呢。哎呀，我天，这这手指头不够用，我还给你们配音呢。
ข้างในเหรอ ผมก็อยู่ข้างใน
天哪！
สีแสบตา สาวครับมาไปไหนเนี่ย แจ้งแจ้งเรื่องเลย ครับ ครับ ต่อครับเฮ้ย เดี๋ยวเขาอยู่ข้างใน
哎呀，小孩。
ไม่
嗯，我不能。
วันลาหมดเลยเหรอ โอเคต่อไปมันไม่ใช่ มันไม่ใช่วันลาแล้วนะ
มันออก แล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว แจมรับของอยู่ ไม่ดีเลยใช่ไหม กลับกันดีๆนะครับ ให้ผมใช่ไหม เอาเหรอ ครับ หืม เข้าโรงพยาบาล โอ้โอเคแม่หายไวๆนะขอให้แม่หายไว ไม่ไปพาครับไปด้วย ระวังปลั๊กไฟครับระวังปลั๊กไฟ
กดอัดให้น้องที่ฝากไปแล้วพี่เพิ่งวาดรูปเมื่อกี้
อ๋อเหรอโอเคโอเคตรงไหนก็ได้
พูดพูดถึงน้องเลยพี่แจม
อุ้ย ขอบคุณมากนะครับชุดกันดั้มเลยพี่หาที่วางก่อนเต็มบ้านเลย โอเคสุดแล้วบอกครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีจ้าบาย
แจมยิ้มหน่อยลูก แจมยิ้มหน่อย
แจม
ระวังไฟดูด
แจมแจมบอกลาคนที่บ้านหน่อย
แจมยิ้มหน่อย
บอกลาคนที่บ้านหน่อย
ยิ้มหน่อย
โอเคน้องไปแล้วนะคะ วันนี้วันนี้คนจะเยอะแล้วก็วุ่นวายนิดนึง ไปแล้วนะคะ วันนี้คนเยอะแล้วก็จะแบบ นานนิดนึง ค่ะ คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมาก คือแบบเบียดเบียดกันเข้ามา ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ที่ ที่ชมไลฟ์นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้อาจจะดูกระท่อนกระแท่นนิดนึง เพราะว่าคนเยอะเข้าไม่ถึง ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์ อ่า วันนี้ วันนี้จะกระท่อนกระแท่นนิดนึงในการไลฟ์นะคะ เพราะว่าคนเยอะเข้าไม่ถึงเลย บายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ดู ตอนนี้ก็ยังไม่กลับกันเลย คนเยอะมาก ตอนนี้ก็คนเยอะมาก เยอะเยอะเยอะ โอเค อีกห้านาทีเหรอ ขออีก ห้าขออีกนะ วันที่ห้าเหรอคะ โอเค อ่าในทีมงานก็คนเยอะ วันนี้คนมาหาน้องเยอะมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันงานหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ